อนรับชม อย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดชม คลิปใหม่ๆด้วยนะคะทำนายฝันหากว่าท่านฝันว่าทำกระจกแตกหรือเห็นกระจกแตกร้าวทำนายว่าชีวิตของท่านกำลังจะมีเคราะห์ทั้งในเรื่องครอบครัวการเงินการงานและสุขภาพท่านควรหาเวลาเข้าวัดเข้าวาทำบุญทำทานเพื่อที่จะได้ผ่อนหนักให้กลายเป็นเบาสำหรับเลขนำโชคระยะนี้ท่านไม่ควรเสี่ยง หากว่าท่านไม่รู้ว่าตัวท่านเองเกิดลัคนาราศีอะไรกันแน่ท่านสามารถแอดไลน์ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอ หรือกดเข้าไปดูใต้คลิปวิดีโอ เพื่อให้ทีมงานของเราหาลัคนาราศีให้ท่านฟรี สุดท้ายนี้ขอให้ท่านจงมีแต่ความสุข คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมหวัง ดังตั้งใจทุกประการ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ด้วยนะคะ